มามาลุยกันต่อเนี่ยห้องที่สองของท่านเมื่อกี้ ลืมกดถ่ายนะเมามาช่วยงานนะ
เอาทุกคนไม่ได้ถ่ายเหรอ
เออ
เดี๋ยวพี่
เอา
วงปูแผ่น
เนี่ย
ต่อเนื่อง
ลุงช็อตเด็ด
เออ เก็บ กระเบื้องยางเวลาเราปู มันจะไม่เหมือนกระเบื้องจริงนะพี่น้องเลย กระเบื้องจริงเราปูปุ๊บเราจะไปนั่งตรงนี้ไม่ได้ แต่กระเบื้องยางเนี่ยเราปูเสร็จเราต้องเอาตูดเนี่ย ถูไปเรื่อยๆให้มันแน่น นะ ให้มันแน่นไปเรื่อยๆ นี่ผมก็จะอาศัยดาบตัวเองนี่แหละของท่าน ทำให้มันแน่นไปเรื่อยๆ นั่งทับมันไปเรื่อยๆ ก็จะดูลายถ้าลายเหมือนกันก็ ใช้ได้ครับ กระเบื้องยางเนี่ยพอเราปูเสร็จแล้ว เดินเหยียบสักพักมันแน่นเลยนะทุกท่าน มันจะอยู่เลยเด้ กระเบื้องที่ปูก็จะปูสลับลายกันนะพี่น้อง ปูสลับ ไม่ปูสลับลายปูปู ไม่ให้มันซ้อนแผ่นนะ สวย ใช่ไหม ง่ายมากพี่น้องเอ้ย ง่ายง่าย เด็กสตรีมีครรภ์ปูได้ ผมก็จะนั่งทับมันไปเรื่อยๆนะ นั่งตูดไปเรื่อยๆแล้วท่าน อืม
โอ้ของห้องน้ำ โอ้แบบนี้เนาะ ไงบ้าน ไงบ้าน จอมไปยังดูที่แม่ดูจอมดงก็ที่ดงโบ บักตาบักยังเลย เมื่อที่เราไม่เลย ไปก็เราไม่
โอ้ใกล้สำเร็จแล้วท่าน
ข้า